ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจ Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ บรรยากาศมืดๆดึกๆอย่างนี้นี่ ก็ยังไม่ดึกนะยังหัวค่ำอยู่เนาะ อากาศเย็นนี่จังเลย ตะวิพาผมขี่คอหน่อยเลยสัก100 เมตร
ขาจะหลุดเหมือนกันละครับ
เกาะไปด้วยฮะมา ยังไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาข้างหน้า
หลายเรื่องเหลือเกินจะกลับบ้านถูกไหมครับ
เดี๋ยวขวางหน้าไปอีกหน่อยเดี๋ยวถึงแล้ว
โทรศัพท์ข้างวะ โอ้ย แต่มันกดออกเนี่ยกดออกอย่างเนี้ยมาผมพิธีไปก่อน
ฮะ
กดออกเลยบนไหลมันหรอก
อ้าวไปเดินภาคหน่อย
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ กดออกเนี่ยมันข้างไปเลยนะ
ไป
โอ้โห 6,000นะครับ 6,000ถือว่าเยอะมากนะครับนี่ 6,000 คนดู
แนะนำตัวด้วย ใครเป็นผู้ภาค
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับตั้มดำซิ่งนะพี่น้อง ตั้มดำซิ่งนะครับเป็น คนพูดนะครับ
ใครรักตั้มดำซิ่งก็ให้มาดูทั่วไทยนิว
โอ้ยคือวาสัน
<laughs> อ้าวเรียบร้อยแล้วฮะคุณตั้ม
มันไปไหนโอ้มันข่าง
มันค้างฮะมาโทรศัพท์ตัวเองค้าง
มั่วแล้วโทรศัพท์ผม ว่าแต่เฮ็ดหยังมันละ
นี่ เรากำลังเลี้ยวขวาเข้านะครับ เมื่อกี้ก็ฝากให้คุณตั้มเขาถือ
บอกฝากบอกพี่น้องนี่ไทยนิวไปเบิ่งตั้มดำซิ่งกันเนี่ย
<laughs> แหมแฝงโฆษณาตลอดเลยคุณตั้มเนี่ย
มีแต่ เอาจากไทยนิวแหละไปเพราะว่าตั้มดำซิ่งคนน้อย
คนน้อยแล้วเนาะ
คนน้อย
เขาก็ดูอยู่สองช่องนั่นแหละเขาไม่ดูทั่วไทยนิวเขาก็ดูตั้มดำซิ่ง
มันนั่นน่ะ
แล้วก็ดูกล้องสุริยาชาแนล
ของผม มันไหน เปิดไล่มันบ่ได้
แต่กล้องสุริยาชาแนลช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ เขาบอกว่าเดี๋ยวมาดูตั้มดำซิ่งดีกว่า เพราะตั้มดำซิ่งเนี่ยพูดเพราะเขาบอกไงแต่ถ้ามาดูทั่วไทยนิวเนี่ยพูดไม่เพราะเท่าไหร่ ชอบบ่นชอบว่านะ หลายคนก็ inbox มาบอก
มาตรง
ไอ้ผมมันก็สไตล์แบบนี้นะฮะ
โทรศัพท์3 ขีดเป็นหยังบ่ได้เลย
แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ
บ่ได้เลยลุงจัน
ดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิว นี่เดี๋ยวถ้ามีสปอนเซอร์เนี่ยนะฮะจะซื้อช่องทีวีแล้ว
ผู้ใหญ่ปิดแมสนะครับผู้ใหญ่ ปิดแมสด้วย
หน้ากากอนามัยไม่ใส่เดี๋ยวตีเลยผู้ใหญ่เนี่ย เดินห่างหลวงปู่เม็ดนึง
จะให้เป็นกำนันเลย
ตารางนะ เดี๋ยวปีหน้าไม่ให้เป็นกำนันเลยนะ
อันนี้มีข้าวต้มสองเจ้านะ
ได้เลยอ่ะ
ได้ยืนยันของผู้ใหญ่
แน่นอนเด็ก เข้าไปเลยนะ จากรัฐบาล ทีมงานเนี่ย
แม่
มีสองเจ้า
ใครไม่ได้มาดูไลฟ์สดของทั่วไทยนิวเนี่ยนะฮะไลฟ์นี้เนี่ยบอกเลยว่าเสียดายน่าดูเลย เพราะว่าเราเดินกันตั้งแต่เย็นจนนี่มืดแล้ว
ถวายด้วยอะไร
ไม่นี่ให้ท่านเจ้าพลังครับ
อ๋อ
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาก็นึกว่าจะเอามาถวาย ไอเราก็ตั้งใจจะหยิบไปถวายวัดอีกทีหนึ่งนะเพราะของประเคนพระ บอกมาให้ท่านเพ่งพลังโอ้โห ไม่รู้ไปเชื่ออะไรที่ไหนมา โอ้โหนี่
นี่ไงถึงกำแพงวัด
ไกลถึงความจริงแล้วนะฮะ จะถึงกำแพงวัดแล้ว แหมแล้วข้างหน้าก็ยังมีคนนั่งกันอยู่โอ้โห
ถึงวัดถึงในวัดเลยถึงศาลาเลย
มา สาธุครับน้ำวางไว้ครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมาเก็บนะฮะ
เดี๋ยว
น้ำมาวางไว้เลยนะครับ
วางลงนะครับอย่ามีคนเก็บนะครับ
โอ้สาธุครับ โอ้